เราไปทัว
หามึงเฮายังพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้แต่ว่าอย่าเว้าดังหลายหัวอีโตงที่ล่ะกินแต่เหล้าเมาแต่ยาหำกับบ่แข็งบ่เซิงเลยเบี้ยยังเดียว
สิบ่ได้เลี้ยงกินบ่
กินเหล้าขาวเป็นหมู่เด็กน้อย สูบปวดเอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เด้อมึงจะสบายใส่ลายป้ายสีผัวกูเด้อผัวกูเป็นคนหูผู้ดีเหรอมากินยามาสูบเร็วกูสิบอกให้เด้อ
ใหญ่
เป็นยัง
หัวมา
ผัวกูไปนอนหน้า
มาแล้ว
บอกว่ายังบอกซุ่มซีซุ่มหาบอกพาบอกว่า
เตียงไป
ที่รักจ๋า ไม่มีใครจะซื่อสัตย์เหมือนเธออีกแล้ว
หัวก็ย่องลงเดี๋ยวนี้ได้นี่ จังสิแหละเพื่อนสอบกันมาไม่กินตลอดก็บ่แดกยังมาเลี้ยงมาแดกก็บ่เข่าเราก็บ่ถือนอนน้ำเฮาเราจะขาพักกูอยู่รวยรวยอยู่หมาสี่แม่มันจะแม่กูคิดผิดกันซะ
เหมือนแล้วขอเมียอีกก่อน
นั่นนั่นเต้ายศสต๊อกเด็กยศเด็กยศจะเป็นกว่าลานนี่มันนอนไปนี่นี่ไปเมียบ้านไปคืนเมีย
ขอขอขอเงินจะตรวจหน่อยสิเรา
มึงจะมาขอเมียมันยังกลัวมากกูไม่ทันได้เลยเพราะสะดึงอยู่
เอ้ยในถุงส่งนะ
อย่าตะกวนกูอย่าตะกวนกูหนีไปไกลๆให้กูเฮ็ดบุญในท่านสะกวนมื้อนี้กูมาเฮ็ดบุญ
เฮ็ดกะจังเฮ็ดเอาเงินมาสักวัน
หนีอย่ากวนกูพาใครจะไปตายหาตายโหงมาท่านไหนจะไม่น้ำมาให้มาขาด จะบ้าปากเป็นหีเป็นเบามวนแม่แม่ผู้เจ้าสาวผัวผู้เจ้าเป็นคือผัวข่อยบอกมันก็ผัวคือผัวแท้นี้เอ้ายศ ม่อนก่อนเดียวค่ะมาใต้ยังก็สวยแท้ ตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีเบียกมีงานยังหาขอกินลองคองลองคองเนี้ยนั่นเนี้ยนี่เย็ดแม่มันนี่
เดี๋ยว
เป็นหยัง
จะว่าไผ
ไหว้ผัวบ่ได้ไหว้พระ
เออ
จะสมาสารละแน่ปะนัน
มาไม่เอามา
หันหน้าไปทางพุ่นให้กูเฮ็ดบุญกับผัวซะก่อนไปไปถ่ากูจะพุ่นหันหน้าไปทางพุ่นยับไปพุ่นหันหน้าไปทางพุ่นกูเฮ็ดบุญกับพระ ไปหันหน้าไปให้กูเฮ็ดบุญในทางซะก่อน บอกผัวจ้าบ่ได้บอกพระ หันไปยัง จะป่ามากวนกูไป
เรื่องอย่างสั่ง
ไปไปทางถ่ากูจะพุ่นไปไปนางถ่ากูจะพุ่นเดี๋ยวกูเฮ็ดบุญกับพระสักวันมื้อนี้กูมาเฮ็ดบุญจิตใจกูกำลังปลอดโปร่งบอกจะสมันเดียวเบื้องหน้ากูไปนั่งนั่งถ่ากูอยู่หันน่ะ บอกผัวจ้าบ่ได้บอกพระ
โอ้แต่จะบอกไผแท้บอกผัวบอกพากูยานในส่วนกูสลาเนี่ยมาเศร้าอยู่นะ
โอ
เฮ้ย้
ยขอเราสแตมคือแห่งนั้นมักพาบอก
โอ้ย
มักพาไป
โอ้ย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  มึงเป็นบ้าติมึงจะสิมาหาว่ากูมาพามันจะย้อนขี่กาสิกินปากมึงแล้ว
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
กันก็ได้ล่ะ
คอยบอกเมียมึง
เตะพาโซ่หัวเหรอ
เตะผัวเตะผัว
เอาของใส่บาตรกูเสียไปใส่หมด
เอาได้แห่บ่เนาะกูบัดนี้
ของใส่บาตรเสียเหรอ เอาเนี้ยจะได้ไปเก็บยิ้มลำอ้อมยุพี่
ไม่ออก
เป็นยัง
เปิดบ้านว่าไม่อยู่ปั่นเดียวนะบ่
จะมาหาตีอยู่ตีกินสัตว์เห็นว่าเป็นเปิดขึ้น เสียวว่าเข้าน่ะนะ สูนในผัวแล้วก็ยิ่งกูสูนในพายอยู่ตี จะมาเลี้ยวบางหนาได้มาสิแม่อยู่นี่เด้อ เฮ้ยเขาก็ยิ่งเงี้ยตายแม่มัน
โอ้
เขาเงี้ย
เข้าบ้านว่ามันเป็นตะนวด
เปิดดีๆกูจะปาเขียงหรือจะปาตรงเหมือน
กูอีนี่ไม่เฮ็ดคือป่าลูกโป่ง
<laughs> ปานโยนเขาให้หมาว่า
หลวงพี่
เออ
ใส่บาตรแล้วขอพรในเจ้าข้าข้าได้โชคได้ลาภ
โอ้อยากได้พร
เจ้าข้า มาขอพรนะครับได้ดิ
เอา วัดนี้ว่าใส่พรใส่ตาสิตา
ให้กูเฮ็ดน้ำเน่ให้กูใส่บาตรน้ำเน่โต
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญได้หยังมาใส่บาตร
โอ้ยเตรียมตาจุพุ่นน่ะมันตั้งแก่มาเฮ็ดบุญนี่
โอ้ยเต็มตาหมูกูอีนี่จะว่าไปได้อีหยังมาเนาะเต็มตาเด้อได้ได้หยังก็ใส่ไปโลดนั่งได้บุญบ่นั่นล่ะ ปะถอดเกือบใส่บาตรเลยน่ะไปอีนี่จะว่าไปขนอีหยังมาเต็มตาหมูกู มึงเฮ็ดอย่างนี้ปลาซิว
อ้าวมึงบอกกูถอดเกลือใส่บาตรว่ามันกี่มาหัน
อีปอบนี่ใช่แม่นปึกเนาะกูบอกว่าถอดเกลือไปเดี๋ยวมีอย่างนี้ได้ตามเอาไปใส่บาตรที่ภาคมึง
โอ้ยก็บอกว่ามันจัดกินกูก็เฮงปึกอยู่
ปึกได้หยังมาใส่บาตรน่ะ
อ้าวนี่ดิ
เป็นหยัง
มะพร้าวกัน
ไม่ได้บักพร้าวมาใส่
มะพร้าวเกาะหมุยคุณแม่ตู
ป้า เออมีหยังก็ใส่ไปได้บุญบรรดาอธิษฐานดีๆเออ
อธิษฐานดีๆก่อนนะ สาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลานเอามะพร้าวจากเกาะหมุยมาใส่บาตรไม่ใช่มะพร้าวธรรมดานะมะพร้าวสุกคาต้น คอยงวดนานนี่สิมานี่สามตัวตรงๆนะเด้อสาธุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมะพร้าวสุกคาต้นแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
โอ้ยเกือบกูตายย้อนบอกข้าว ฝาบาทกูจนมาเบียว
เอาบาทพอดี
โอ้ยโอ้ยกูหลุดน้ำปลาจะมากูเหนียวแตก
มันตาย
กูเมื่อยอย่างกูใต้ แต่ยังละไม่ใส่บาทด้วยนี่
โอ้ยว่าสิเอากล้วยสุกมานั่นล่ะ
เป็นยัง
มันน่ะเหี่ยวคือหำพาโพด ก็บ่ได้เอามา
นี่ยังใส่ไป
เสียใจน้ำเด้อ
เป็นหยังเจ้าค่ะ
เต็มแล้ว
โอ้ยบ่ได้มีหยังมาให้ดอกตอนแรกว่าสิใส่ซองจะหาร้อยพุ่นลา
อ่า
บัดนี้เงินน่ะสอยดาวเบิดแล้ว ก็เลยนำส่งสอยดาวนี่ล่ะเจ้าค่ะ
เออมันคือนำสมหัวตะพานแท้
แต่เมื่อวานนี่ล่ะสาธุเด้อ
สาธุ
มื่อนี้ผู้ข้าเอาน้ำอันบริสุทธิ์มาใส่บาตรขอให้โลงศพผู้ข้าขายดีขายดีขอให้คนตาย สาธุ มนต์ปู
เอาเปิดใส่ยังสี่ที มันคือองคุลิมานแต่มัน
เอาอีนี่จะได้บ่มีแน่มาใส่บาตรน้ำมู
โอ้ยเข่าหน้ามะพร้าวก็บ่มีดอก
นี่หยัง
แต่หัวใจดวงน้อยๆนี่ล่ะ
ว้าย มาบอกไปทั่วทีบทั่วแดนแต่ในวันนี้ว่าคนหลายๆเนี่ยพระนี่นี่ฟ้าบาทโขกนภาก็ที่บอกไปทั่วเด้อ
โอ้ยเป่าคือจังบ่เคยมีหยังกันเลยสอ
ว้ายมาบอกมันไทยเฮี้ยนเดียวกันแต่เอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาไหมปากอยู่นี่แล้ว
อยู่ในป่าบักพริกมื้อนั้นเด้
ปลาบักพริกใส่เยอะ
โอ้ยเจ้าของ
โอ้ยจะไม่เจ้าของจะไหนพาไม่ต้องเจ้าของจะไหน
เจ้าของบวชแต่มื้อใดคือบ่บอก
โอ้ยอย่ามากันอย่ามาแม่ไม่บอกมา
ว่าเป็นไผ
เต้าอีแกเต้าพระพระ
พระแม่มึงตีผัวกู
เอาคือวางสั้น
กูว่าแม่นไผกูว่าแม่นไผบักสันดานอย่างดี
มึงจะตีปันขาหมาพอแต่
เออคือว่านอนหน้าเฝ้าไก่ ฮะ
กูที่มาเบิ่งแอร์โดลาดี
แอนมันจะแม่มึงใส่ มันมีแต่บอยมันมีแต่บอยมันมีแต่บอยมันบ่มีแอนคันอยากได้แอนต้องจ้างเพิ่มเข้าใจ
เอาหมู่บ้านกูคือเห็นอยู่สนะ
มาเฝ้าผัวซื่อ
มึงที่จ้างเพิ่มหาที่แตกยังผัวกับเมียกันกับแถมรถเปีย
แม่มึงตีผ้ามากูถามมึงดู เที่ยว
พูดน่ะผู้มาของแถมมา
มาของฟรีบ่มาจะซ่องผ้าปลาน่ะซุ่มนั่นจะไปสนใจเรื่องอื่นมันหยังนี่มันคือผ่าคุ้มตู้เย็นกูซักตากแดดไว้แท้ ใส่น้ำยาปั๊บพนุ่มย่างดีหอมห่วยห่วยมึงเอามาพร้อมเหล็กแม่มึงตี
กูหาเสียพ่อพ่อ
หาเจ็บกูเจ็บเถียงแม่มึงตี
กูไม่ได้เถียงกูบอก
มึง หุบปากเดี๋ยวนี้มันหยังอยู่หัวนี่นี่หยังนี่นี่หยังนี่อีโต้
เป็นหยัง
มันก็ถูกน่องกูจะเอี้ย ถูกน่องกูอีหลีมันตัดขา หนีเดี๋ยวนี้หนีเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอา แก
ต้องซ้ำหนีกำลังพอดี
หยัง
ผัวมึงตี
ถูกต้อง
ตายแล้วตายแล้ว
เป็นหยังล่ะ
ผัวมึงมาสี่คู่
เป็นนั่นน่ะ โคตร